สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2565 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมทำพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคตร.9 ค่ะ เวลา 7:30 น.วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์ถนนสละชีพ เขตเทศบาลอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนางทิติยาภาเจริญเหรียญนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธาน นำข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นายอำเภอเมืองประจวบ นายกเทศมนตรีเมืองประจวบ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหารบก ทหารอากาศ และประชาชนชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง โดยในพิธีช่วงแรกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบ ได้นำประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายเป็นพระราชกุศล พระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระเมธีคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเกาะหลักพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ได้นำข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองประจวบ โดยมีพระสงฆ์จำนวน 89 รูปออกเดินรับบิณฑบาต และมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วม ยืนรอใส่บาตรพระตลอดสองข้างทางอย่างพร้อมเพรียง ส่วนที่อำเภอหัวหินได้จัดพิธีที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหิน มีนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมด้วยนางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ข้าราชการทุกหมู่เหล่าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน คณะผู้บริหารเทศบาล สถานศึกษา จิตอาสาและประชาชน ร่วมในพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล มีพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์จากวัดต่างๆ รวม 10 รูปประกอบพิธี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน 99 รูป ที่บริเวณสองถนนฝั่งภายในโรงเรียนหัวหิน ก่อนจะเข้าสู่พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยในลำดับพิธี ต่อจากนั้นนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหินประธานในพิธี ถวายพวงมาลาและนำถวายบังคม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและตั้งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธาน ในการประกอบความดีงามสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณต่อไป ขณะที่บริเวณพลับพลาสถานีรถไฟหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร้อยโทสมศักดิ์ทับเนียมผู้รับใช้สวนป่านาบุญเจ็ดพร้อมสมาชิกเครือข่ายจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม นำอาหารมังสวิรัติข้าวสารขนมและเครื่องดื่ม มาแจกให้กับพี่น้องชาวหัวหินและนักท่องเที่ยว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อพ่อหลวงของเรา เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่มีต่อชาติบ้านเมือง และเมืองหัวหินของเรา นายวันชัยเบญจพรชัย อดีตสจ๊วตการบินไทย สมาชิกเครือข่ายจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมกล่าวว่า มูลนิธิมีนโยบายให้สมาชิกที่เป็นจิตอาสาออกมาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม จึงมาจัดค่ายสุขภาพที่สวนป่านาบุญเจ็ดหมู่บ้านหัวนาอำเภอหัวหิน พร้อมนำอาหารมังสวิรัติที่ปรุงจากโรงบุญมังสวิรัติข้าวสารขนมและเครื่องดื่ม จากสมาชิกเครือข่ายจิตอาสามาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหัวหินจำนวน 330 ชุด
อาหารที่นำมาแจกจ่ายในวันนี้ก็จะมีข้าวสารนะคะ เป็นข้าวสาร ไร้สารพิษนะคะของทางมูลนิธิค่ะ แล้วก็จะมีหมี่ผัดซึ่งก็จะปรุงรสเป็น พืชจืดสบายเหมือนตามแนวทางของแพทย์วิถีธรรมค่ะ แล้วก็มีดอกเกลือที่ใช้ปรุงอาหาร แล้วก็มีขนม มีน้ำชาดาวดอย ซึ่งเป็น พืชสมุนไพรอะค่ะ ธรรมชาติไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะที่นำมาแจกให้พี่น้องในวันนี้
นางรำซ้อมใหญ่รำหน้าบ้านพ่อก่อนจะรำจริง 2 ทุ่มคืนนี้หน้าวังไกลกังวลค่ะ นางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้นาฏศิลป์เมืองหัวหินปราณบุรี นำซ้อมรำเทียนน้อมรำลึกเสมือนจริงที่ค่ายนเรศวรตรงข้ามวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนรำจริงในวันที่ 13 ตุลาคม 2565 เวลา 18:30 น.บริเวณหน้าวังไกลกังวล มีนางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นางริสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน นางยุวนิชสอนศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ นางประเสริฐศรีจอกระจายประธานศูนย์นาฏศิลป์ปราณบุรี นางรำจิตอาสาในเขตพื้นที่หัวหินปราณบุรีกรุงเทพมหานคร และพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 100 คนร่วมซ้อมรำ นางทิพวรรณสุทัศน์กล่าวว่า วันนี้ศูนย์ได้เตรียมความพร้อมซ้อมใหญ่ในกิจกรรมรำเทียนหน้าบ้านพ่อ ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ได้ดำเนินมาเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้ว โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองหัวหิน มีพี่น้องนางรำจากต่างจังหวัดเข้ามาร่วมด้วย การซ้อมในวันนี้จะเป็นการวางผังวางตำแหน่งของการรำ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นอกจากกิจกรรมรำหน้าบ้านพ่อแล้ว ยังมีกิจกรรมเดินด้วยใจไปบ้านพ่อ ซึ่งจะรวมตัวกันที่บริเวณลานกิจกรรมผลกิ่งเพชรเดินมายังหน้าบ้านพ่อที่วังไกลกังวลหัวหิน นางวัชรีมิกี้อายุ 60 ปีอดีตข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า
มาจากกาญจนบุรีค่ะ วัน ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เข้าร่วมกับกิจกรรม
ตั้งใจมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งแรก มีความรู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจมากๆ
รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยก็เดินทางมา
ตั้งใจที่จะทำตามพ่อหลวงตามเศรษฐกิจพอเพียง
จากกาญจนบุรีตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
พอทราบข่าวว่ามีโครงการกิจกรรมของชมรมนาฏศิลป์หัวหินปราณบุรี
เจอน้ำท่วมเจอฝน ก็ลุยน้ำลุยฝนมาด้วยความตั้งใจในวัยเกษียณอายุราชการ
จึงสมัครเพื่อร่วมเป็นนางรำจิตอาสา รำเพื่อน้อมรำลึกถึงพ่อหลวงของเรา อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านที่มีความสนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ในปีถัดไปนางพุทธชาติบริบูรณ์ทรัพย์อายุ 72 ปีที่ปรึกษาศูนย์กล่าวว่า ขอชื่นชมที่ศูนย์จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา และจัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้ว และนางรำจิตอาสาทุกคนที่มาต่างอยากมารำเพื่อพ่อ ซึ่งศูนย์ได้มีการฝึกสอนถ่ายทอดท่ารำให้แก่นางรำทุกคน แต่ละคนจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลแนะนำท่ารำให้จนสามารถรำได้อย่างถูกต้องและสวยงาม อบอุ่นและเป็นกันเองมากค่ะ
มาจากกาญจนบุรีค่ะ
กิจกรรมนี้เราได้ร่วมเข้าร่วมมากี่ครั้งแล้วครับ
ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เข้าร่วมกับกิจกรรมนะคะรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยก็เดินทางมาจากกาญจนบุรีตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เจอน้ำท่วมเจอฝนก็ลุยน้ำลุยฝนมาด้วยความตั้งใจในวัยเกษียณอายุราชการของพี่แหม่มนะคะพี่แหม่มรับราชการในกระทรวงสาธารณสุขนะคะหลังจากที่เราเกษียณแล้วเราก็ตั้งใจทำตามพ่อหลวงนะคะเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พอทราบข่าวว่า มีโครงการอันเนี้ยจากชมรมนาฏศิลป์หัวหินปราณเนี่ยค่ะพี่แหม่มก็เข้ามาสมัครถามแม่ครูว่าอยู่กาญจนบุรีสมัครได้ไหมแม่ครูบอกยินดีเลยค่ะอยู่ที่ไหนก็สมัครได้เพราะทุกคนมีใจหนึ่งรวมเดียวกันก็คือเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยความที่มีจิตที่อาสาทำเพื่อพ่อหลวงของเราค่ะก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องทุกท่านเลยค่ะไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศใกล้เคียงอยู่จังหวัดไหนในพื้นที่ของประเทศไทยก็เข้ามาร่วมกับโครงการดีๆนี้เพื่อพ่อหลวงได้ค่ะ มีความรู้สึกดีใจปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
เมืองชะอำจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรรัชกาลที่ 9 13 ตุลาคม โดยมีนายสมชายเลิศประสิทธิ์พันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอชะอำ หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนและจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันประมาณ 200 คน ณ ศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยกิจกรรมจิตอาสามีการทำความสะอาดพัฒนาพลับพลาที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ณ สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด และบริเวณต้นโพทรงปลูกภายในวัดหุบกระพง โดยจิตอาสาทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันพัฒนาตัดแต่งกิ่งไม้เก็บขยะเศษไม้กิ่งไม้ ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทย และเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2565 ตำรวจทับสแกบุกรวบพ่อหื่นข่มขืนลูกสาวในไส้ค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2565 เพจสายไหมต้องรอดพร้อมเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พาเด็กหญิงเออายุ 13 ปี เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกไพรัตน์พาเขียว รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทับสแก ให้ดำเนินคดีกับนายเอกอายุ 36 ปี บิดาแท้ๆของผู้เสียหาย หลังเสพยาบ้าจนเมาได้ข่มขืนกระทำชำเรามานานหลายเดือนกว่า 10 ครั้ง พฤติกรรมกล่าวคือเมื่อประมาณเดือนธันวาคม 2564 นายเอกพาครอบครัวมีนางสาวออนเด็กหญิงเอบุตรสาว และบุตรชายรวม 5 คน พักอาศัยในอำเภอทับสแก และเมื่อมกราคม 2565 นางสาวออนมารดาถูกจำคุกในเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นเดือนมีนาคม 2565 เวลาประมาณ 2 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา นายเอซึ่งอยู่กับบุตรสาวและบุตรชายที่บ้านหลังเกิดเหตุ ได้กระทำชำเราเด็กหญิงเอ1ครั้ง และในเดือนเดียวกันได้ข่มขืนในเวลากลางคืนอีก2ครั้ง กระทั่งเดือนเมษายน 2565 นางสาวออนภรรยาผู้ต้องหาพ้นโทษออกจากเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปพักอาศัยอยู่ด้วยในบ้านที่เกิดเหตุ ต่อมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ขณะที่นางสาวออนพาลูกสาวอีกคนหนึ่งออกไปทำงานรับจ้าง และน้องชายคนเล็กออกไปเล่นนอกบ้าน นายเอกจึงฉวยโอกาสขณะปลอดผู้คนลงมือกระทำการข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงเอภายในบ้านพัก 7 ครั้ง แต่บุตรสาวเก็บไว้เป็นความลับไม่ได้บอกให้ใครทราบ จนกระทั่งเดือนกันยายนนายเอกพาเด็กหญิงเอไปซื้อของในตลาดสดทับสแก นายเอกมีอารมณ์ใคร่จึงได้พยายามชักชวนให้เด็กหญิงเอเข้าไปในห้องน้ำของตลาดสดเพื่อกระทำชำเรา แต่เด็กหญิงเอไม่ยอมเข้าไปในห้องน้ำและเดินทางกลับไปยังบ้านพัก จากนั้นจึงนำเรื่องที่ถูกนายเอข่มขืนเล่าให้นางสาวออนมารดาทราบ และจึงโทรศัพท์บอกญาติที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาญาตินายเอประสานขอความช่วยเหลือไปยังมูลนิธิสายไหมต้องรอด เพื่อนำเด็กหญิงเอเข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรทับสแก ล่าสุดวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนำผู้เสียหายไปสอบปากคำที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเป็นพยานหลักฐานในการขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหา ต่อมาศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ออกหมายจับที่จ.136/2565 ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2565 จับนายนนทวัฒน์อายุ 36 ปีผู้เป็นพ่อ ข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ซึ่งเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดานซึ่งอยู่ในความปกครอง พันตำรวจเอกนพดล ทุวังควัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทับสแก ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทับสแก สืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดี โดยสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ที่แหล่งกบดานในพื้นที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี จึงควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรทับสแก เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เบื้องต้นทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำเด็กเข้าบ้านพักที่บ้านพักเด็กประจวบคีรีขันธ์แต่ในกรณีดังกล่าวทางญาติมีความพร้อมที่จะรับเด็กไปอุปการะเอง และทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะส่งเจ้าหน้าที่ติดตามเยี่ยมบ้านผู้อุปการะและให้กำลังใจเป็นระยะระหว่างที่ดำเนินคดี และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ